ไม่วิ่งใช่ไหมเกียร์ไอตัวเกียร์ไอสายนะ ถอดแม่งทิ้งนะ
ไม่วิ่ง
ไหนปลามาเนี่ย มันล้วงไม่ได้หรอกอันตรายนะระวังดิเดี๋ยวมันจะพุ่งเหลาขึ้นมาอันตรายดิ ขอหน่อยขอตะขอนะครับ ตะขออยู่ข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังแก้วเดี๋ยว อันตรายอันตรายหลบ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 ก่อน ยังแก้วกอกอเบี่ยงเข้ามาครับ กอกอเบี่ยงเข้ามา กลัวมันพุ่งเหลาเดี๋ยวปลาชอบเป็นข่าวอ่ะเฮ้ยดึงมาปั่นมาอีกดิ มาแล้วครับ นะขอผ้าหน่อย กลืนเนี่ยมันกลืนออกยาก เดี๋ยว นะครับ